ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้กลับมา หาปู่ขุนหาญอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้มาย่ำกลางเว้นค่ะ
โอ้
นี่ก็มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะมากับทีมงานนุ่มอัมพลเดิมช่องมาวิ Channel ช่องอัมพล Channel นะคะมีป้าต๋อยมี พ่อทองแหล่มีเบาเขียดเบา
1,500 นัด 1,500 นัดแอน
นะคะ สิมาจุดประทัดนะคะ
เรามีรถทำช่องมาวินนะครับ
728
เนี่ย มาจอด นานแล้ว ขนาดเอาลง
วันนี้มารถสองคันนะคะ มา เอารถมาสองคันฝนตก กำลัง ทำความสะอาดนะคะ
น้องน้ำสวัสดีครับผมน้องน้ำเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ หนาว
หนาวเฮ้ยบอชัยเป็นไงบ้างเอาสวัสดีแล้วไม่ใช่เหรอ
สวัสดีอีกรอบ
ป้าต๋อยสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยทั้งลมทั้งหนาวทั้งฝน
หนาวทุกคนนะ
เบาใต้ตัดมองออกแล้ว
หนาวแอร์รถ ของมาวินแหละครับหนาวหนาวเย็น
โอ้โหนะครับ วันนี้มาอีกแน่ท่านผู้ชม นะครับจัดไปเลยนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเตรียมของมาไหว้เรียบร้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้จุดเลขประทัด
ตั้งหนาไว้นะ
เอ้า
ใหญ่กว่าบอก
เดี๋ยวนี้ สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้ แล้วได้ยินข่าวว่ามาที่ปู่ขุนหาญคนเดียวเหรอช่องนั้นอ่ะช่องทองแหล่
ครับ
โอ้ยทำไมกล้ามา เออ
ก็ตามใจอยากให้ท่านผู้ชมเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นสิว่าอั่นพอท้องแล ใจบ่กล้า
เออ โอ
ขนาดมาประจำเจ้าก็ยังบ่กล้าไปผู้เดียวอยู่เนาะคันพอท้องแลขนาดยังก็เว้นก็ได้
้ เออ เออ เออ
ก็เลยมาครับ
โอ
ท่านผู้ชมได้เบิ่งบ่ครับ
้
หรือว่า FC ช่อง
เอาเรื่องได้เบิ่งอยู่
ของไก่มาวิน หรือว่านุ่มอาร์มหรือว่าน้องน้ำ Channel ครับ
เขาไปเบิ่งอยู่เขาไปเบิ่งอยู่ เขาไปเบิ่งอยู่ มันคือการมาผู้เดียวยังงง
เกือบช็อกครับ
เสียวดิ
เกือบช็อกบอกตรงๆเลยเพิ่งเจอขันเป็นคนหัวใจอีหยังก่อนเป็นโรคอีหยังก่อน
เอา เกือบช็อก
หัวใจวัวหัวใจล้มเหลว
แต่ของไปโรงเรียนแบบเป็นขอช็อกคู่
ประมาณนั้นก็ได้ ใครๆก็ว่าขันผู้ใดเป็นโรคแบบ ตกใจจริงๆนะ
เออ
ตายเลยอ่ะ
อ่า
หรือว่าใจขาด
ผมไม่ใจว่าผมเป็นมาก
โคมคามบักยุซื่อๆโคมคามขึ้นมานี่ หัวใจไปอยู่ถนนหรอก
อ่า
เกือบนอกเกือบที่บ่จบคลิปคล้ายๆก็ว่าสีเฝ้าไปก่อนเสียในท่านผู้ชมตรงนี้นั่นนะใจแข็ง้สู่ใจเสือสู่ดีใจเดือเสือเสือนั่นแหละครับมือนี้กระดุมอาเพิ่นส่วนมาหรือว่ามาวินน้องน้ำครับว่าให้พอต้องเรียม
โอ เออ แมน
มาเป็นหมู่เนี่ย
โมเน่
ครับผม
พระ
นั่นแหละครับคือว่าไปฟังนั่นแหละครับ
เอาไปกราบไหว้คนนี้ แมนครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เอาไหมนะ
หนาว
หนาวหนาวหนาว
ขนลุก
เออ
ว้ายหนาวอะไรขนลุกท่านผู้ชมนะครับ
น้องน้ำสวัสดีครับน้องน้ำ
มา
ดีค่ะ
ติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ
เดี๋ยวต้องภาษาคนมีเซนครับ
ให้กำลังใจด้วยนะครับน้องน้ำ Channel พิมพ์ภาษาไทยนะครับผมนะน้องน้ำ Channel กอง
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยหนาว เมื่อสั่น
แหลกคนเดิมแล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซนส์เดี๋ยวยังไม่เปิดนะครับ
เมื่อสั่น
ก็ปาวิน Channel แล้วก็
สวัสดีครับ
หลวงพี่
เจริญพร
โอเค หลวงพี่ ช่วงนี้
ใจจริงนะท่านผู้ชม
ฮะ
ผมน่ะตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าอายุหลายๆผมจะขอบวชอยู่
เป็นยังไงบ้าง
อืม
ในร่มกาสาวพัสตร์ อยากบวชแบบ จังไดล่ะ
เดี๋ยวนะหลวงพี่
อะไร
ช่วงนี้เนี่ย เคราะห์เยอะจริงๆเลยหลวงพี่ช่วยปัดเป่าสิ่งให้ออกได้ไหม
ได้ บ่มีปัญหาครับกับทำบุญไปหลายๆยามเช้ากะใส่บงใส่บาตรจักหน่อยรู้จักแบ่งปันลดความตระหนี่ขี้เหนียวไปจักหน่อยแล้วก็
ครับผม
มันสิเกิดบุญในใจเฮา
ครับผม
การแบ่งปันนี่เฮ็ดให้เฮาจิตใจดีขึ้นมีรอยยิ้มครับท่านผู้ชมแบ่งปันวันละนิด
แม่นครับผม
ไป
เฮ็ดไปเรื่อย
ไปทุกคนมัน
ตั้งแต่บวชมา
ๆครับ
บวชกี่วันนะ
มือเดียว
มือเดียวป้า
เอามือเดียวได้ซ้ำนี่
โกนหัวมือเดียว
รู้หลักสูตรหมดทุกอย่างป้าหลักสูตร
มือเดียวก็ได้หลายแท้ ใช่
ขันบวช
ใช่
หู
เฮ้ยลุงอาม
พ่อ
เด้อ
จักน้อยนี่สิจบพอไตปีดกขนาดเบิ่งช่วงแล้ว
ลุงอาม
อาจารย์เพิ่นบวชเจ้ามือก่อน
ฮะ
มือเดียว
ได้โกนหัวมือเดียว
ถ้าคนบวชมือเดียวขันได้พรรษาหนึ่งเพราะว่าตัดสรุปได้เลย
คือ
เมียนอยู่นี่นี่
คันบวชมือเดียว คันบวชได้หลายปีได้หลายพรรษาเขาเอิ้นจาน
จาน
แมน
มีเลขว่าล่ะ
คัน บ่มีดอกแต่ว่าคันบวชเดือนสองเดือนหรือว่าพรรษาหนึ่งเขาเอิ้นทิศ
เออ
เสียวอย่างเป็นทิศอันนี้จานเรานี่
เออ
ขนาดเพิ่นบวชมือเดียวแต่ว่าความรู้ซ้ำจาน
เออ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
นี่ความรู้ซ้ำจานเนาะ
แม่
บอกดูข้อมูลครับท่าน
ครับ
โอ้ยขนาดบวชมือเดียวก็ยังทำนี่
แต่ว่า
ถ้าบวชสองมือสิว่าอันนี้วะอันนี้แค่มือเดียวได้นี่
ครูบาครูบา
นะ
เอาวางสิเด้เรื่องพอท้องแรง อำพ้นเพิ่นบวชมือเดียวนี่ เพิ่นได้เป็นเสี่ยงเด้
เฮ้อ
เสี่ยงอำพ้นเด้ครับ
เสียง
ตั้งแต่อยู่บ้านเนี่ยผม
บวชเล่นหนาไฟเป็นเสี่ยงเด้
เสี่ยงเลย
เป็นเสี่ยงเป็นเล่น
ถ้าภาษาลาวล่ะเสี่ยงเหรอ
โอ้ย
เสี่ยงเสี่ยง
บ่แม่บ่ โอ้ยคำว่าเสียงนี่ก็ เว้าไว้ เคยได้ยินบ่เสียงน้อยสักกะเบียที่เขาว่า
เป็นเล่นเด้เล่นหน่อยนะเสี่ยงหน่อย
สักกะเบีย
แม่น
เป็นไงบ้างครับเราเก็บ
มื้อนี้
นะครับก็เว้าสนุกสนานหยอกล้อกันไปนะครับ
มาผมอยากดีไหม
มื้อนี้ผมคิดว่าจะปังครับท่านผู้ชมเพราะ
ปลอดภัยแน่มา วัน
ให้ท่านผู้
ว่า
นี้มาไหม
ชมนะครับ
เอาถูกเอา
มา
เป็นหยังก็ว่าปัง
เทียนมา จุดมาหยังเอาหยังมาขอเพิ่นมา
เทียนที่จุดในมื้อนี้เป็นเทียนที่เล่ม
ก็จะเตรียมมาเหมือน
เอา
ใหญ่ครับเป็นการจุดครั้งแรก
มาเอาดอกหมอดอกไม้
หลังจากที่ว่า
มาถวายเพิ่น
ได้มาขอโชคลาภจาก ปู่ขุนหาญไปหลายงวด
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปจุดธูปไหว้
เอามาไป
ว่างั้นคือบวชตามคนของคนมั้งตามเป็นวะ
ปู่ขุนหาญก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวไปตั้งกล้อง
เอาตัวว่างั้นเป็นอยู่ที่คนหัวเลย
โอ้บางอากาศกันหนาวท่านผู้ชม
เรื่องห่วงคนหัวเลยคุณน่ะเบิ้งหัวเพิ่นปาดโทปาดโทปาดโท
ประทัด
หลวงพี่เอ้ย
1,500 นัด
ว่ามานี่แล้ว กูตนาปูคนหารก็ แล้วหลวงพี่เด้อ ท่านผู้ชมไป
โอ้ยังไงหนาวเลยน้องอาม
หนาวลมแห้ง
ลมยังไงแห้งเลยท่านผู้ชม
เอาทีละต้องขอโทษขอไปด้วยนะเสียงลมอาจจะแรงหน่อยอาจจะเข้าในกล้อง
ไอ้เทียนมา
ส่วนสั่นหน่อยนะท่านผู้ชมนะ
หนาวเย็นหอดกระดูก ต้องเขียนหนาววะหนาววะ
เจ็บหนาวไหม
หนาวเนาะ เย็นแห้งแค่ได้กิน
เจ้าบรรยากาศค่อนข้างดี
สเต็กชิ้นไก่สเต็กชิ้นหมูกับน้องอามก็น่าจะอุ่นขึ้นมากเลยเนาะ ข้าวมีไง เดี๋ยวสิเป็นคนโกนหัวให้ ได้
มา
เอา
ค่ะ เดี๋ยวไปตั้งกล้อง
งวดนี้มาหาปู่ขุนหาญ
ไหว้ ปู่ขุนหาญก่อนเนาะค่ะ
ผมคิดว่ามา จากใจ
อ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้เนี่ย มาให้แล้ว ปู่ขุนหาญ โค้งสุดท้ายนะครับของงวดวันที่1ตุลาคมนี้2565นี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้มาจุดเลขประทัดเอางี้ผมขอเลขประทัดอย่างเดียวจบเลยนะครับจะไม่เดี๋ยว CMC จะไม่จับเลขไข่เอาประทัดอย่างเดียวจบนะครับเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้าย
คือนา ว่าก็ดีดีน้องอาม
เพราะว่ามันก็ตอบดีแล้วเพราะว่ามันจะมี A B C ไปก่อนนะเราจะเป็น D โอเควะ นะครับผม
แม่นอยู่ครับท่านผู้ชม
แม่น
ผมก็เห็นด้วยกับน้องอาร์มเพราะว่าหนึ่งเท่ากับก็ต้อง
ครับผม หางประทัดอย่างเดียวพอจบข่าว
โอเค
มาขอโชคขอลาภปู่ขุนหาญงวดนี้ปู่ให้แน่นอนนะครับ บุญยังไงอ่ะสาธุเลย
อ่ะ
สาธุเด้อปู่ขุนหาญเด้อวันนี้ลูกหลานมากอ่ะในรูปแบบ
หนาว
หนาวจักหน่อยหนึ่งร่มไก่แห้งแล้วปู่
นะครับพายุนะครับปู
แมนเออ
ครับ
มาวันนี้นี่มากันครบทีมไม่ได้ปู่เอ้ยครบเลยล่ะปู่ก็ครบแต่ครบคักๆนี่แหละ
นุ่มอาร์มคนเดิม
แมน
อาร์มคน Channel
มาวิน Channel
พอท่องแล
ทองแหล่คนเดิมน้องน้ำ Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์บ่าวชัยบ่าวเขียด
ครับผม
โอเคนะปู
ครบทีมเลยครับ
ครับครบช่อง
เนี่ยก็พูดยังไงครบก็ครบเนี่ยบ่าวหนุ่มอาร์มมาวิน Channel ทองแหล่คนเดิมอัมพล Channel น้องน้ำ Channel ป้าต๋อยคนมีเซนส์บ่าวชัยบ่าวเขียดเหลือแต่วิเสนียดอย่างเดียวปู
ลงถ่ายเนี่ยคือลงถ่ายอยู่
แดง
บียังก่อน
วิเสนียดก็เป็นภาษาเขาก็มันใหญ่
อันไหนแน่โอ้ยนั่ง
อาปูเอ้ยจัดไปแล้วปูเด้อไม่อยากปูหลายงวดนี้เอามาเราตรงๆเราเด้อปูเด้อสาธุพูดว่าเออล่ะจังน้อยล่ะ
หนาวครับเนาะ
มันหนาว
หนาวเย็นหอดกระดูกครับท่านผู้ชม
ล่มบ่ใช่ล่มบ่
ลมบ่
แบบพ่อมือนั่นเลยเฮ้ย
ลมบ่
ให้
ที่พอมาผู้เดียวอ่ะเมืองขี
แบบมือนั่นเลย
อ่ะเมืองขีพออยู่
โอ้โห
ถ้าได้ยินเสียงเปียงเสียงท่านผู้ชม
แบบมือนั่นเลย
แน่นอน
แบบพ่อเลยเสียงแบบพ่อเลย
มาแน่นอน
ให้แก้วเขาเบิ่ง
แก้วว่าแก่
เดี๋ยวเมืองไหนคนลุกเป็นคนลุกอีก
ไปเอาถูกผม
เอ๊ะคล้ายๆเลข85เนาะ
ตาดีแต่ละคนก็ตาดีแต่
ทุกวัน
แต่ว่าพ่อพ่อได้เบิ้งละเอียดมาพ่อได้เบิ้งหยังพ่อยา
เป็นเบิ้งอีนะเห็นเป็น25หรือ6 6 6 6 9 6 6 9หรือ25
นี่
ที่ไม่เกี่ยว
น้องอาร์มเบิ่งอันนี้เบิ่งหน้าว่าเป็นเลข85ว่าเชื่อมกันไหม
นะผมว่าก็เอาติดเป็นเห็น
เดี๋ยวต้องเป็นลม
เห็นคล้ายๆประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเหมือน25หรือ85หรือ6 6 9
85แม่น85
เมื่อที่ให้ตรงผ่านว่า
แต่ว่าอายุ
ไปเดี๋ยวเอาสิไปจุดประทัดกัน
จุดประทัดเลย
ท่านผู้ชมไปโอเคครับผมตามนั้นครับผม
เดี๋ยวค่อย
ไปดีกว่า
เดี๋ยวค่อยมาซูม
ขอ
เดี๋ยวค่อยมาซูมมาดู
ได้ครับ
มาอันนี้มาเอาอันนี้ไปจูดมาขอเพิ่น
โอ้ขอกันเด้อเรียกถูกเด้อหรือว่าเรียกถูกเด้อ
เพิ่นอันละลงมือใส่หัวแล้วก็บอกเพิ่น
โอ้ นี่ทูบนี่เต็มกระถางแห้งครับ
นี่ละมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ครับท่านผู้ชม
มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ไปครับท่านผู้ชม
ไปดูกัน
ไปจุด
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนี่แหละก็เอิ้นซุ่ม
ค่ะ
เดี๋ยวเดียวกันเลยกับพ่อ
เสียงขาดกุ้งเลย
เองนะครับล่ม
เนี่ยพ่อเรียกแบบนี้
นะครับไปนี่กับฟิวตรงมากอาจจะเป็น85เอาน้องน้ำมัน
โอ้ยดังกุ้งเล่งว่าหั่นน่ะ
แม่ต้องเอานั่นแหละจุดดำๆครับ
ไป
ตรงนี้น้องอาร์มตั้งใจมาก
มันมาค่ะ
ทุกเลขประทัดโดยตรงเลยครับท่านผู้ชมเนาะเขาเลขประทัด
ตัวใด
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
5 58
ท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยก็จุดเลขทูบนะเอาเดี๋ยวเขาไปดูเลขทูบด้วย
เอาไปเบิ่งเลขทูบอ่ะ ว่าเป็นหยัง
เป็นยังพอได้จุดแล้วพอได้จุดแล้ว
ประทัด
โอ้เบาใช่ไข่เด็กกันนะเก่ามากก่อนเลย
เอาเก้า
เก้าเนาะ
เก้าบ่
เป็นโลเก่าอ่ะ
เก้าก่อนเลย
เอเอเก่า
ครับ
หนาว
มันล่มเดี๋ยวมันอยู่กลาง
หลานเอ้ยลูกหลานมันมาส่งมาเย็นมา ท่ามกลางสายฝน ร่มกันหนาว มาเพื่อ FC มันนี่แต่ขอให้เขา เลขหางประทัดสามตัวท้ายของวันที่หนึ่งตรงตรงๆให้ดังเปรี้ยงป้าง ให้โด่งดังไปทั่ว ประเทศ
จุดประทัดพันนัดมันไว้ละ
1,500 นัด
1,500 นัด
แย่
เอาหนูจะพันนัด เป็น1,500 นัดนะคะ
เพราะว่ามาหาปู่โดยตรงนะครับ เลขทัด
เอาเลย
1,500 นัด
ทุกช่องพร้อมหรือยังครับ
พร้อมยังพร้อมยังมาแววชานิน มามามา ทางด้านนี้หนาวแล้ว
1,500 นัดนะครับท่านผู้ชม
เอาจับจุดเลย
บ้าเสียบ1,500 นัด
ใช้เป็นเก้า เดี๋ยวพ่อน้องอาม
เก้ามันกลางเนี่ย
เราใช่เป็นเก้าได้ครับนั่น
ช่วงที่จุดประทัดอยู่กับอธิษฐานขอโชคขอพรจาก หางประทัดปูค้นหาหน่อยได้ครับท่านผู้ชม
เบอร์เสื้อเบาไซ
ดังเปรี้ยงป้างระเบิดเลยครับท่านผู้ชม มาแท้ครับวันนี้มาแท้ ปังเลยครับดังตุ้มเลย แตกแท้ครับแตกแท้ แตกแท้ครับท่านผู้ชมสามตัวปังๆรางวัลที่หนึ่งมาแท้ครับท่านผู้ชม
อ่ะไป
ดังโป่งดังแน่นครับท่านผู้ชมเลย
ไปพีดูไปพีดูพีดู ใช่มาพี
เอาใส่มาพี
หางประทัดด้วยกันนะครับ
ครับที่เบื้องต้นหนาปูนี่แหละเอาชัดๆตรงๆว่า
โอ้ยแล้วสามตัว
มามามาเบิ่งกัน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 
ด้านนอกเลขก็มาเลขก็มา เลข
เบิ่งให้เราเลยที่นี่
แหนงแหนงแหนงมาเลยไหม
อ้าว วันวัน โอ้ อุ้ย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 เจ็ดเก้าอีหลีเจ็ดเก้าอีหลี รถมาแววแค่นี้มันนี่
โอ้โห
มาที่นี่ โอ้ เดี๋ยววะท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยแหกปากกันเด้อ
ปังแล้วปังแล้วครับท่านผู้ชม
ก็คนจะเห็นแล้วคนจะแหกปากแล้ว
สามตัวตรงๆครับเลขหางประทัด
สุดยอดครับผม
สุดยอดครับท่านผู้ชมสุดยอด
ตัวมือปูด้วยไหมโอ้
โชคดีโชคดีโชคดี
โอเคครับผมท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชม79
79 กับ 355
355 ครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ยอดเลย
79กับ355
สุดยอดเลยนะ
รถ
มั่นใจว่างวดนี้มาเด้
มา
55
มาว่าเขียด
มา
มาเบิด
มาหมดปะ
มาเบิด
เอาหมดโอเคบอกว่ามาหมด
มาพอ พูดเดี๋ยวด้วยครับผม มาแท้ตัว
ไม่ใช่
เกิด
ขนลุกเลย
โอ้
ได้ยินขนลุกเลย
อาที่บอกกันเห็นบ่ เพิ่งรถอ่ะ
แม่นขนลุกเลย
โอ้โห
เบาอันไหน
บอกว่าไปทะเบียนรถคันนี้แหละ
ไปดูรถคันนี้แหละมาหาปู่ตรงกับ
ตรงเลยว่ะ
เลย
เออปกติบ่ได้มาเด้
โอ้ยแสดงว่าครั้งแรก
มื้อนี้ก็ได้มา
ปูแล้วให้แบบนี้แหละ
เอานี่แหละว่าจะเอารถขนาด
ปังๆเลยแม่น
เอารถ
มา
ปูรถสิมาให้จังซี่
ไปทั้งสองหมองค่ะเห็นทั้งสองหมองแม่
แบบทุกอย่างทุกเทียได้เลยครับ
พอต้องแลจำได้ปะ ที่เขาไปตอนนั้นน่ะแม่ก็เลข
เออ ตรงป้าแหม่
แม่นค่ะ
ตรงหมดเลยนะน้องน้ำ
แม่น
คันเว่าเรียงกอท่อรถมาวินชาแนลนี่ขน
น้องน้ำเลยตรงหมดเลยเขาไป ให้ไปหอยไปเลย
ตรงทั้ง
หัวลุก
ขนลุกขนลุกหนักกว่า
นี่เอามาสถานที่ที่สอง
แม่
อันรถคันนี้มานี่จังเกิดอะไรไป
บ่เคยมา
บอกเคยมาเลย
เพิ่งมาบ่
อันนี้คือครั้งแรก
เพิ่งมาเป็นครั้งแรก
สุดยอด
เท่า
อย่าลืม
แต่ผมมีอะไรจะพูดให้ฟังครับลูกบาม
ว่า
รถคันนี้นะครับผมซื้อมาเป็นรถมือสอง รถมือสองผมซื้อมาเนี่ยผมเคยถือเลขน้ำ สามโตตรงทั้งโตทั้งสองโตคือถือต้องกันที่จังหาหกงวดนะครับ
โอ้ ครับผมอันนั้นจะโดนแล้ว
แม่นครับ
โอเคโอเค
ไอ้ทะเบียน 9728
ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับผมนั่นเป็นแนวทางนะครับ
ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชม
วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ฝากคนเห็นโชคได้หรือว่านี่
เพราะว่า คันรถคันไหนบ่เคยเข้ามาในนี่
หรือว่า
คันเข้ามานี่
ที่มา
ระวัง
บอกเรื่องเล่าของรถคันนี้ฟังนี่
มีโอกาสได้
ก็เป็นแนวทางเราก็เป็นความโชคดีของพี่มาวินอยู่
แมนแมนแมน
เรากับเสื้อเห็นว่ารถคันนี้ให้โชคมาตลอด
เออ
แม่นครับแม่นครับ
เรากับที่สำคัญเลขทะเบียนรถมาตรงกับเลขหางประทัด ของงวดนี้พอดีเลย
ถูกต้องแล้วครับ
79กับ355
โอเคนะครับตามนั้นแหละครับผม
โอ้โหครับท่านผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยว
ปกติเสียวรถลูกค้ามา
งามเนาะ
มึง
เดียวมา
มือ
โอ้ครับเป็นยังไงเนาะ
ต้องรถลูกอามนี่เอามานี่เดี๋ยวก็เข้าประจำเนี่ย
ออกดูออกดู
ออกดู
เออ
ปที่นี่รถบ้าวินนี่ครับ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง อย่าลืม
ครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะ
จะเป็นกอท่อหยังดอก
โอ้น้ำเนาะเดี๋ยวนะอ๋อ
9
9 7 2 8
เอามาสองเสียเนาะ อันเอาแม่น
เราตรงตรงทั้งสอง
9728 สวย
ใช่ครับ
ก็ไปที่บ้านวัดป่า
มอง วัดล้างในป่าดงที่เราไป
วัดล้างในป่าดงอ่ะ
ก็ตรงเป๊ะแล้วก็ตรงนี้ที่ว่าเอามานี่ครั้งแรกเหมือนกันก็ตรงเป๊ะ
เนี่ย
จะตรงอีก
ตรงเลย
ตรงอีก
นั่น
ตรงเลย
พวกขนลุก
นะครับตรง
นั่น
เอา
ค่ะ
โอ้ย
โว้ยมา
ไปดู
ใช่
ตาสุดแล้วกู
มาครับกูเลย จัดมาเต็มๆนะกูเด้
บอกลาบอกลาปูเนาะ
องวดนี้งวดนั้นนะกูเด้อ
เลขทูป
เอาเลยมาเลยทูบอ่ะ
เอาแง่ เด็กถูกครับคุณผู้ชม
ผม
เข้าจนเด็กถูกมัน
จะดูเลขหางประทัดก็เลขทูป
เนี่ยครับ
เดี๋ยวมันจะใหม่
อย่างเดียวถูกเข้าไปเป็นเด็กชุดแล้ว
มาแล้วกับเบิ้ลว่าเนาะงามเนาะ
เบิ้ลเออเป็นเด็กชุดแล้ว
มาแล้วกับเบิ้ลว่า
404
ไปเป็นนะ
404นะคะท่านผู้ชม
404
วิน
อะไรกันนะ
วิน
ให้ลงมานี่
404
404
เลข404
อ๋อเลขอันนี้เหรอ
เลขทูบ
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 404ครับท่านผู้ชม
ตัวใดนะ
ตามนั้นครับ404
เลขทูบได้มา404นะท่านผู้ชม404ครับโอเคครับท่านผู้ชมเนาะ
โอเค แม่ ไม่มีนะครับผู้ชมเนาะ นะครับปูเอ้ยตรงๆกับปูเด้อของหวยวันที่1 ตุลาคมนี้2565นี้นะปูเด้อจัดหนักๆจัดปังๆนะปูเด้อเอาสามตัวตรงๆนะปูเด้อ
ตรงเด้อปูเด้ อให้ลูกหลานมีโชคลาภ
แม่น ปูหลานไม่โชว์พี่หลับกันนะปูหมดนี้นะปูเด้อ ครับบ้านนี้กราบล่าครับผมท่านผู้ชมไปท่านผู้ชม เอาตามนั้นครับผมกับปูขุนหาญ
ฝนตกท่านผู้ชมหนาว เดี๋ยวเราจะไปกราบลาปู่ขุนหาญเนาะค่ะ
กินเลยกินขายกินมันเลย เอานะครับ
ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวกะสิได้จบคลิป
ขอลาไปก่อน หนาวอ่ะ
ไปก่อนส่ำนี้เนาะเพอเรื่องหนาวเรื่องฝนตกค่ะ ค่ะ
ฝนตกเย็นขอกับหนาว
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมฝากช่องฝากติดตามช่องน้องน้ำ Channel นำเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้กะสิ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแค่นี้ให้ท่านผู้ชมเฮงๆรวยๆ ปังๆบ่ถือว่าได้ยิน
ได้ยินเหรอ
อันนี้มันคืออ่ะ
ไว้
ให้เฮงๆ
ให้กันรวยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็แล้วกัน
ให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะคะ
นะครับติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
น้องน้ำ Channel เป็นกำลังใจให้เพื่อนเด้อเพื่อนอาจจะเป็นหัดใหม่อยู่ก็กดติดตามนะครับใครที่คอมเมนต์ไม่ดีก็คอมเมนต์สุภาพสุภาพเด้อท่านผู้ชมเด้อบางทีก็ แต่น้องเขายังไม่ชิน
เส้น สถิต
ยังไม่ มันตื่นเต้นนิดนึงนะท่านผู้ชมนะเอาโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ